มาครับมาเริ่มที่ silver กันต่อเลยนะฮะ มันไม่ขอดู wick ก่อนโอ้ wick เมื่อกี้เห็นไหม wick เมื่อกี้ลงมานี่ถึงนี่โหลงมา 1,200 กว่าจุดเลยนะ ถือว่าเยอะอยู่อ่ะมาเริ่มกันต่อนะครับ แนวรับ wick ของ silver ยังอยู่จุดนี้อยู่เลยนะฮะจุดเดิมนะครับจุดเดิม เดี๋ยวขออนุญาตลากขึ้นอีกนิดนึงจุดนี้นะครับแนวต้าน wick จุดนี้อ่ะแค่นี้พอ wick มาเฮ้ยมันนะมา wick ต่อนะครับ wick ต่อ wick นะครับจุดนี้ นะคือแนวรับซึ่ง wick ผมเป็น hot pink นะสีชมพูนะครับ ซึ่งมันทะลุลงมาแล้วสังเกตป่ะมันทะลุแนวรับ wick ลงมาแล้วนะเฮ้ยมีโอกาสลงต่อ ผมตีแค่นี้นะเส้นเดียว wick นะมา day ทะลุ day day แรกตรงนี้มันยังไม่สิ้นสุดนะไม่เอานะเพราะงั้นตรงนี้น่าจะทำได้ day นะครับ day เป็นสีแดงนะครับโอเค ดูซิมันจะลงมาได้ไหม มันจะลงมาทะลุจุดนี้ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะ ใน RSI ของ day RSI นะครับของ day นะครับ ก็คือมันมุดลงมาแล้วมุดเส้น 55 ลงมาแล้ว มีโอกาสนะมีโอกาสลงมาอีกนะครับถ้าอยู่ใน 55-45 เนี่ยเราจะตีเป็น sideway นะครับ ถ้าอยู่ใน 55-45 เราจะตีเป็น sideway แต่ถ้ามุด 45 ลงมามีโอกาสลงต่อเนื่องนะครับมีโอกาสลงต่อเนื่องนะฮะโอเค day ได้แล้ว H4 H4 จุดนี้เลยกับเส้นแดงถือว่าเป็นเส้นเดียวกันแล้วกันนะครับถือว่าเป็นเส้นเดียวกันนะครับ ไม่ตีเดี๋ยวลายตานะฮะโอเคอ่านเกมนะครับ อ่านเกมนะครับอ่านเกมคือ มีโอกาสลงต่อเนื่องนะครับเพราะงั้นตัว ของ Silver นะฮะเล่นคล้ายกันกับทองได้เลยนะครับของ Silver เล่นคล้ายกันกับทองได้เลยคือสามารถเล่นในขาลงได้นะครับจากการอ่านกราฟนะครับแล้วก็ เราเอาทฤษฎีของ Dow Theory มาจับอีกรอบหนึ่งก็แสดงว่ามีโอกาสเล่นลงนะครับมีโอกาสเล่นลงนะฮะอ่ะโอเคครับง่ายๆเลยนะฮะเราจะ ทำกำไรโดยการใช้ทฤษฎีดาวนะฮะแล้วก็แนวรับแนวต้านของกราฟเป็นหลักนะฮะส่วนข่าวสารตัวนี้เราไม่สามารถควบคุมมันได้แต่เราสามารถอ่านได้นะครับโอเคของ silver อาทิตย์หน้าก็ขอให้โชคดีนะครับแล้วก็ มีเงินใช้กันนะครับโชคดีขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะฮะ แต่ว่าให้เล่นยังไงก็ให้เล่นอย่างพอเพียงนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ